สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมสบายดีป่ะลุง
สวัสดีป่าลุง
ลงมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าสิแล้วแล้วนี่เขาเจ้าบ่ได้ติดเครื่องซ้ำอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้
เมื่ออะไรเด้
อเขาเจ้าสิเมื่อแล้วบ่ เขาเจ้าบ่ได้กินข้าวกินอันนั้น เด้นะมันไก่อยากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยก็เลยลงมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งนำกันนั่น เป็นอะไร อ้าว สิได้ยินแต่เสียงจักรเขาเจ้าตัดไม้อยู่ฝั่งตรงข้าม
จะเมื่ออะไร
เขาเจ้าสิเมื่อแล้วน้องเนยว่า เขาเจ้าสิแล้วล่ะ จะมาเบิ่งมาชมนำกันเป็นอะไร ยังไงไว้ แล่นแล้ว เพราะว่า ทางกับเรามาประมาณแปดโมงเนาะ ตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยง เออ อันประมาณเที่ยงบ่ายเขาเจ้าว่าน่าสิแล้วเพราะว่า ทางนี้มันบ่แม่น มันบ่โน้นหั้นนะมันค่อยหั้นนะทางนี้นะ ก็เลยอัน เทิงน้ำไว น้ำก็น่าสิแห้งอยู่เพิ่นว่า ยังพันแล้ว เขาเจ้าตัดไม้ หือ เนยเขาเจ้าคือหลังขึ้นเที่ยงเบิดแล้วลงมา
แต่คนมาเทียงกับเขา
ห่วยเสียงเจ้าคนหลายเลย ถามเบิ่ง ลงมาเบิ่งเนาะพี่น้องเป็นอะไร โอ้น้องเนยก็มีทานขายบ่นี่เนย สอบยักพัน
ไม่ลง
สิแล้วแล้วนี่ ห้อยมาพ่อพ่อนี่พ่อยัง พ่อยังอยู่นี่พ่อน้ำแล้วนี่ พ่อแล้ว สิแล้วแล้วบ่ แล้วแล้วว่าซั่น คือบ่ได้กินข้าวติเนาะ เอาแล้วถือว่าพ่อไว้รีบ่นี่นะนะ ทีมงานเก่าอะไรพี่น้องที่เคยมาทาง เจาะน้ำโซลาร์เซลล์ให้หั่นแหละ พอน้องหลีดมายืนเบิ่งบ่ อ๋อ
ยังไม่ออก
แล้วได้นี่พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเพิ่นบ่ได้เจาะลงไปต่อแล้ว พอน้ำแล้วก็ถึงน้ำแล้วน้ำแห้งแล้ว เขาเจ้าเสียงจากเขาเจ้าตัดไม้ ค่ะ
อยากจะบ้านต่อไปหอ
มันก็ยาวเติบและเพื่อเสียนะ มื้อนี้เพิ่นมากันสี่คนเนาะ ตัวมื้อน่ะหาคนมาเฮ็ดให้เฮานะ เจ้าเก็บอุปกรณ์อิหยังมีแต่ปอนทอลงไปแล้วก็น่าสิแล้วแล้วเนาะ จักเม็ดนี่บ่ ลง เศร้าเม็ด
บ่ลึกเนาะ
อืม เศร้าเม็ดก็พอน้ำ พอดีเหมาะเจาะเลยไก่กับเทียงและ ใส่ ได้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ทางกอกให้น้องเนย พอได้ใส่น้ำให้ยายนั่นแหละพอได้ใส่น้ำ เบิ่งคักแล้วบ่พ่อหน่อยก้าวว่าสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ผมอยู่นอนน่ะ
เป็นอยู่บ่
อ่า ที่จะเอาไว้ครับ ผมไม่ใช่เรื่องเลย
อืม เอ้า แม่ใหญ่น้องเนยไปใส่ เขา เขามาแล้วเขารูปเลยบ่
อืม
อย่าค่ะ
อันพ่อหนักเลยเด็ก
พอแล้วพอแล้วเศร้าเม็ดพี่น้องเอ้ยสรุปแล้ว เศร้าเม็ด ไพ่มาตัดใหม่นี่เออหูแล้วหูแล้ว
ครับคือเขา
ขึ้นลงเตาเจ้าได้ใส่สิพ่อแล้วบ่
ยังตัดอีกเรื่อง
กินข้าวกันเด็ก
อืม นั่งที่เทียงเพิ่นอยู่ในเทียงเพิ่น
ที่เสียงซอย
ฮะ
ที่เสียงไม่ซอยแน่กัน
ไปเสียงโอ้ยโอ้ย พอลง นะ ของเฮาน่ะผมมาทางโซลาร์เซลล์สามโมงแลงสามสี่โมงบ่ได้ เพราะว่ามันเลิกเติบ ผู้ ผู้เราไปป่าผู้
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาโพสต์ เอาโพสต์เลยนะ
ยังเนย
ซื้อเขียดกันไม่ได้
ซื้อเขียดช่วยไม่นายแน่ ใช้เขียดนะลงมาเบิ่ง เนย
แล้วมันอยู่น้ำกัน
ใช้ไม่นายเจ้าพอลงมาอยู่เทียง แล้วเลยได้ เนยไปแม่เอาเขียดมาขายน่ะ
บ่ได้บ่ได้จอดได้บ่ได้ จะพับโค้งมาได้ใช่ไหม เอาเวลาพับแต่เดี๋ยว พับจอดจอดจอด ตั้งกระตาบอยู่ข้างในพี่ กระโตนคู่เรียกมันหยา
มาพี่เนย อืมทาน ให้ใช้เขียนนะมาเบิ่ง ไทยเนย ไทย ไม่น่าจะขายเท่าไรนี่ อืมเขียดน้อย อยากมุกอยู่ไม่อยากมุก ไปถามเนยขายเท่าไรนี่เขียดนี่
ไม่ขายเท่าไหร่
เป็นท้ายบ่นี่ทานนี่พ่อน้อย
ฮะ
เขาขายบ่นี่
เออใช่
ทานงามเด้สามศอกสี่ศอก
ใช่ไม่ตาย
หึ
ย่างตายมันย่างตายมัน
อืม เดี๋ยวแต่สิหายเพิ่นว่า
อืม
จักสิได้จักขีดสิขึ้นไปติดเบิ่งซะก่อนแล้วจังสิเอาเงินมาให้
เออ
เฮาสิขึ้นไปติดเบิ่งก่อนเด้อ เอาขึ้นไปติดซิงเบิ่งก่อนสิเอาให้บ่ฮู้ราคาเด้ เบิดน้ำหลายเติบบ่ ใช้แต่น้ำห้วยมันใกล้เด้ก้อนเอาไม้นี่คันแม่นเราติดเข้าอันเราอันนั้น เก่า รถเพิ่นก็สิกลับแหละ ทำสิซูปอันนี้ แล้วก็สิมีทีม
ตักต่อยอยู่
หืม เก็บเครื่องเก็บของเมื่อแล้ว ไปซื้อเงินลงมา พอดีมกเลยนี่ผักมกเขียดน้อย มกใส่ ใส่ใบผักบัวผักบัว ลงไปนี่ก็แมนเหมาะกับการยังเขียดหาอยู่หากิน แน่เป็นสิเมื่อแล้วได้ปะเนี่ยพี่น้องเอ้ย จังไดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อ อ้าว รถร้านเจ้ายังมาจอดไว้อย่างอยู่
อ่า โอ้คือเมื่ออยู่
อืม ไปสิไปเอาเงินมาให้ก่อน เนยไป เงินน่ะบ่แล้วบอกบอกง่ายไป ไม่น่าเสียมาให้บ่แล้ว
ไม่น่าเสียมาให้เด้อ เงินน่ะไม่น่าเสียมาให้เด้อ
บ่ได้ถือเงินลงมา
ไปเบิ่งเขาเห็นกันเด้อ
อืม ไปไหมไปเบิ่ง
เขาจะสิ
บ่มีแห้งแล้วพอยังหลีดก็ได้
อืม
ซื้อข้าวได้จักโลมื้อเช้าน่ะ
เอาสองโล
อืม
แต่ทานเจ้าว่าสอบสามสิบ
ได้ลงซ้ำพอยังหลีด
ฮะ
บ่บ่ให้มันลงให้มันได้ซะก่อนนะขอยย้านเจ้าบ่ลง
ลงแล้วก็ตัดพื้นน่ะ เต่าปั้นแล้วเลยเนาะ <laughs> เต่านี่อยู่ ตัดพื้นลงโลด แล้วมันคิดว่าผมตัดพื้นอยู่
จะสิลงเตาอันอันนั้นนะ
เออไปเกี่ยดิ
อืม มาเพิ่นก็ไปนั่งเบิ่งเขาคักคือหยัง แล้วไวขนาดเนาะ
อืม
คราวเดียวเท่านั้น แล้วแล้ว เราเบิ่งแต่ว่าออกมาสิแห้งบ่เนาะตอนเฮาโยกเนาะ
อืมตอนยังไม่แห้งก็ถึงลง ถึงถึง หมก
อืม
หน่อยผมอื่นมันก็เลยลงหมดแล้วผม อืมไปให้เพิ่ม
ท่ออันนั้นมันนั่น โปมมันบ่นะเขาห้องหยังมันพยอยพลอยมันบ่
อืมเฝ้า
วาวน้ำ นะพี่น้อง เมื่อก็มาเนี่ย
อืม